เดือนแปดปีนี้คนดีจงฟัง ขอลาก่อนนะแก้มปลัง ตามทางพุทธศาสนา จะบวชเอาบุญ แทนคุณน้ำนมมารดา ถึงแล้วถึงปีนี้นะ สีกาเจ้าอย่าน้อยใจ ไปห่มผ้าเหลืองเรื่องรองครองธรรม ตั้งใจภาคเพียรไม่พร่ำ น้อมนำด้วยความเลื่อมใส ท่องเจ็ดตำนาน ใบลานและเรียนวินัย สาวเอ๋ยเข้าใจหรือไม่ ขอไกลไม่นานหรอกน้อง กลัวคำโบราณที่กล่าวกันมานานเรื่องนี้ สามวันถ้าจากนารี ความรักเคยมีต้องลอยระร่อง กลัวคำพังเพยจะลงเอยที่เราทั้งสอง สามเดือนที่พี่กับน้อง ต้องไกลกันเข้าบรรพชา เดือนแปดนี่นา พี่ลาแน่นอน ขวัญตาอย่าลาใจอ่อน อย่าลืมเสียก่อนเชียวนา หอมดอกราตรี วันนี้ถึงที่ต้องลา พบกันออกพรรษาหน้า วันนี้ขอลาไปห่มผ้าเหลือง